แน่นอนครับว่าที่ดินสปก.ที่หลายคนยังสงสัยว่าซื้อขายได้ไหม หากเป็นแต่เดิมตั้งแต่เริ่มต้นแรกเริ่มมาที่ดินสปก.ไม่สามารถซื้อขายได้ ตามพระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร สองพันห้าร้อยสิบแปด ตามมาตรา สามสิบเก้า ที่ดินบุคคลที่ได้รับสิทธิ์เพื่อการเกษตรจะแบ่งแยกหรือโอนสิทธิ์ในที่ดินไปยังผู้อื่นมิได้นะครับ และก็ได้มีค่ามีค่าการกำหนดไว้ดังนี้นะครับ เว้นแต่การตกทอดทายาทมรดก ก็คือสามารถโอนไปให้ทายาทสืบต่อจากบิดาสู่ลูก การโอนแล้วก็หรือโอนไปยังเกษตรกรหรือสปก.เพื่อเป็นประโยชน์ในการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร เพื่อเป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของกระทรวงนะครับ หากมีการซื้อขายที่ดินสปก.กฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินการเกษตร การตามมาตรากำหนดมีโทษตามกฎหมายนะครับ โดยซึ่งผู้ขายต้องเสียสิทธิ์ทำกินที่ดินที่ได้รับอนุญาตไปนะครับ ถ้าแล้วก็ผู้ซื้อจะไม่อาจอ้างการซื้อขายเข้าครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินสปก.ได้เนาะตั้งแต่เริ่มต้นที่เอากฎหมายและจัดตั้งจัดสรรหาที่ดินเกษตร ซึ่งตามกฎตามมาตราที่เขาเขียนไว้ดังนี้นะครับ ผู้ขายจะต้องรับโทษติดคุก ติดคุกด้วยนะครับ มีความผิดถึงขั้นติดคุกกันเลยทีเดียว ซึ่งนี่ก็คือความเป็นมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่า หลายคนว่าซื้อหลายคนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ซื้อมาเป็นสิบปีหรือยี่สิบปีตรงผมผมอ่าก็ขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าข้อมูลแรกเริ่มไม่สามารถขายได้นะครับ ตามพระราชบัญญัติของกระทรวง และผู้ขายมีโทษจำคุกนะครับ ก็คือผิดกฎหมายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็รอคำประกาศออกมาใหม่ว่า เขาจะมีกฎมีกฎข้อลดหย่อนอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคนที่ครอบครองแล้วเป็นครอบครองแล้วทำกิน ตรงนี้ผมก็จะอัปเดตให้ทุกท่านนะครับ ให้พี่ๆน้าๆป้าๆลุงๆอาทุกคนนะครับ ให้ได้ทราบข้อมูล ข้อมูลของผมเป็นข้อมูลที่ผมหามาเป็นข้อมูลที่เชื่อเชื่อถือได้นะครับ